BIG BUD เร่งดอกใหญ่ไม่เกรงใจใคร ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Advanced Nutrient เริ่มกันที่ BIG BUD Powder ขนาดซอง หนึ่งร้อย กรัม ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ผสมใช้เพียง ศูนย์จุดห้า กรัม ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ผสมน้ำได้ทั้งหมด สองร้อย ลิตร ในขณะที่ประสิทธิภาพเหมือนกับ BIG BUD น้ำเลย เหมาะสำหรับฟาร์มหรือผู้ที่ปลูกจำนวนมากจะประหยัดกว่า ข้อดีของแบบผงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เก็บได้นาน ผสมใช้งานง่าย ใช้พื้นที่เก็บน้อย คนแป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้ว ต่อมา BIG BUD Liquid ขนาดขวด ห้าร้อย มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ผสมน้ำ สอง มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ผสมน้ำได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ลิตร ประสิทธิภาพไม่ต่างกับแบบผง เก็บได้นานแต่ไม่นานเท่ารูปแบบผง ใช้งานง่าย ผสมน้ำ อาร์ โอ แล้วใช้งานได้เลย GrowStuff ยังมี Advanced Nutrient สูตรอื่นๆ ทั้งปุ๋ยหลักและปุ๋ยเสริม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อติดต่อได้ทางเพจ GrowStuff ไลน์ Official และทาง Shopee ปลูกให้สนุกนะครับ